คุณผู้ชมนะคะวันนี้ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการกับรายการนะครับปากมันนะฮะวันนี้รายการของเรานะคะได้รับเกียรตินะคะจากนะคะช่างผมมือหนึ่งของประเทศไทย นั่นก็คืออาจารย์ประเสริฐศักดิ์นะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่ยังไม่รู้จักอาจารย์ประเสริฐศักดิ์ต้องบอกว่าไม่มีนะคะทุกคนจะรู้จักหมดนะคะในความเก่งในความสามารถของอาจารย์ แล้วก็วันนี้อาจารย์มาอยู่ในรายการของเราแล้วนะคะขอต้อนรับอาจารย์ประเสริฐศักดิ์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้
สวัส
ะ
ชมครับ
ดีค่ะท่านผู้
นะคะ
ครับ
ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์พาภรรยามาด้วยเหรอคะ
ค่ะเป็นภรรยาใหม่วันนี้เอง มึงหาเรื่องกูโดน
อาจารย์ค่ะทำไมอาจารย์ทำผมเป็นภรรยาอย่างนี้ล่ะคะ
นะคะ อาจารย์เขาชอบสาวเอเชียค่ะเบื่อผมแดง
แต่ก่อนอื่นที่จะมาคุยกันว่าเพราะว่าอาจารย์เนี่ยได้ขึ้นหน้าหนึ่งสยามดารา แล้วก็นักข่าวก็ตามตัวกันเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็นช่างทำผมที่จะไปทำผมคุณตั๊กนางเอกสาวตั๊กบงกชคง
ใช่ ใช
อืม
่
มาลัยใช่ไหมคะอาจารย์นะคะและขึ้นหน้าหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันตอนท้ายๆแต่
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก่อนอื่นหลายคนบอกว่าเอ๊ะอยากจะรู้ว่าอาจารย์ประเสริฐศักดิ์เนี่ยนะท่านมีชื่อเสียงอย่างไรเพราะเด็กใหม่ๆเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้แ
ผมก็ไม่ทันครับผมก็ไม่ทัน
ไม่ทันนี่ไม่ทันไม่ทัน
ต่ฉันทันเพราะฉันเห็นหน้าผู้ฉันรู้เลย <laughs> โฆษณาบ่อยมากสมัยก่อนโฆษณามากับสินค้าเกี่ยวกับยาสระผมไม่ว่าจะเป็นซันซิล
อืม
ถูกต้อง
ก็จะเห็นอาจารย์นะคะ
ใช
ครับ
่
รุ่นนั้นก็จะมีอุทุมพรครับศิลาพันธ์แล้วก็จะมีกาญจนาจินดาวัฒน์
แล้ว ค่ะ
จินดาวัฒน์
ค่ะ
แล้วก็นกจริยา
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งมิสแอตริกอาเรราจากเวเนซุเอลา
ค่ะนะคะ
อันนั้นมิสไทยแลนด์มิสเวิลด์
มิสเวิลด์
มิสเวิลด์โอ
ครั้งแรกขอ้งประเทศไทยเลย
เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ขอถามนิดนึงครับ
เขาเป็น
กับอะไรอันนี้
ครั้งแรกที่อาจารย์ออกสื่อเนี่ยประมาณปีไหนครับ
โอ้โหจำปีไม่ได้อะ
โอ้โห
นานมากจ๊อบ
จะถามว่าผมเกิดหรือยัง
นานมาก
ก็จ๊อบ
เกิด
น่าจะเป็น
เกิดพศเท่าไหร่พศ
แล้ว
30ครับ
30อาจารย์ออกมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
เกิดแล้ว
สอง
จะประมาณ 7-8 ขวบเนาะ
โอ้โ
ประมาณ
ค่ะ
ห
เด็กๆครับใช่ครับ
ค่ะ นะคะแต่ว่าในโปรไฟล์ที่เขาส่งมาเนี่ยนอกจากนางเอกที่เมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยก็คืออดีตนางเอกหมดเลยนะคะ
ฮะ
คุณอุทุมพรศิลาพันธ์นี่ก็คือนางเอกก็คือจับผมนางเอก
อุทุมพร
ใช
จับผ่มนางงามจักรวาลนะคะ
ทั้งนั้นเลย
ใช่นะคะคุณจริยาแอนโฟเน่เนี่ยเมื่อก่อนก็คือนางเอกของไทยทีวีสีช่อง
ช่องสาม
3 นะคะ
ครับน้องนกครับ
ค่ะนะคะจับนางเอกมาหมดนะคะไม่เคยจับนางอย่างนี้มั้งอาจารย์
อาจารย์ ปีนี้จะจับแน่ ปีนี้จะจับแน่ไม่อาจารย์เป็นรุ่นบุกเบิกไงเต๋ารุ่นที่ก่อนจะมีชราชนก่อน
ค่ะ
ก่อนมีครับก่อนมีครับก่อนมี
ที่จะมีอะไรต่ออะไรนะอาจารย์เนาะ แล้วสมัยก่อนหนูจำได้อาจารย์หล่อมากนี่
นะคะนี่ไงนี
โอ้นี่เหรอ
ครับลอ่งดูดิครับ
นี่
นะคะนี่เป็นโฆษณาซันซิลใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับซันซิลครับ
นี่ขวดซันซิลเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะซันซิลเป็นขวด
ใช่ครับสมัย
แล้ว
อย่างนี้
ก่อนครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ค่ะ นี่
โอ้สมัย
นี่ตัวจริงครับ
แหละค่ะ
ก่อนเป็นฮะท่านผู้ชม
ประมาณพศเท่าไหร่คะอาจารย์น่าจะ 2525
น่า สองสักอย่างนะสอง
อยากเจ้าตัวยังจำไม่ได้เลย
สอง จำไม่ได้เลยนานมากเลยครับ
สองสักอย่างอาจารย์ประมาณ
ใช่
ครับ
โอ
29 28
เมื่อ้ก่อน
ย
นะ
ซันซิลเป็นขวดอย่างนี้ค่ะ
ใช
ครับสมั่ยก่อน
นะคะ
อาจารย์อันนี้ประมาณ 29 28 นะ
นึกว่าแม็กกี้นะเนี่ย
เหมือน
2928เลย
จริงๆไม่แล้วก่อนนี่ไง
จริงๆครับ
โอ้
นี่เป็นครับ
โฆษณานี่คุณกาญจนาจินดาวัฒน์นะคะ
โหนายักษ์
ครับ
อันนี้เขาทำแบบสไตล์ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดเลยครับใช่เลยครับ
ใช่ นะคะ ก็ถึงได้บอกว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้จับผมคนธรรมดาอาจารย์จับผมนางเอกมาหมดนะคะ
ชั้นนำของบ้านเราและชั้นนำของต่างประเทศด้วย
นางเอกชั้นนำนะคะ ใช่แล้วก็มิสยูนิเวิร์สนะคะ
โอ้
สมัยก่อนก็หนูบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดใครไม่รู้จักก็จะเป็นเรื่องแปลกเพราะอาจารย์เนี่ยออกสื่อเยอะมาก
เร็วเนอะอาจารย์เนอะดูจากภาพดูจากเพราะหนูยังจำหน้าได้ว่า
ตอนนั้นอาจารย์อายุเท่าไหร่คะอาจารย์ขา
น่าจะเป็นจากเมืองนอกกลับมาได้เป็น30กว่า
แล้วใช่ไหม
30 กว่า
30ต้นๆ
แต่อย่างดูอุ้ยตาย
ค่ะ อันนี้ใคร
ครับ
เยอะจังเลยอาจารย์
คนต่อไป
นก
โฆษณา
เดี๋ยวนะคะ
จริยาครับ
เยอะ
อ๋อ
เลยฮะ
อันนี้จำได้
เท่มากไหมครับ
ตอนนั้นคุณนกจริยาดังมากนะคะ
เท่เท่
ครับอันดับ
เออแต่อาจารย์พอมาดูแล้วนี่หนูขนลุกนะเฮ้ย
ว่า
อืม
มันเร็วเนอะแป๊บแป๊บเนอะอาจารย์เนาะ
ครับ
มันเร็วอ่ะแล้วภาพพวกนี้ยังดูทันสมัยอยู่เลยเนอะแต่ว่ามะ
อืม ใช่นะคะตอนนั้นคุณนกจริยาเป็นนางเอกช่อง3นะคะแล้วดังมากนะคะ
ดูทันสมัยอยู่เลย ดูสิคะ
สวยมากนกก็สวยมากรุ่นนั้น
ดังมาก
โอ้
นะคะเป็นสาวภูเก็ตนะคะ
ยตายตาย
ใช่ครับ
เอออันนี้
นะคะอุ้ยสวยเนาะ
แต่
สวยเนาะ
เมื่อกี้เราโฟกัสอาจารย์
พอตัดมาเจอหน้าพี่เหน่งคนละเรื่องเลยนะดูสิ
แม่โทรมันคนละเรื่องกันฉันไม่ใช่นางเอกเนาะ
อดีตอดีตอดีตต้องบอกว่าอดีต
แหม อดีต ก็ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นอดีตนางงามผู้เข้าประกวดมิสยูนิเวิร์สมาจากประเทศตองก้า
นะ เออ เอออาจารย์ครับมันหมายความว่ามันมีกล้วย
ต้องเอากล้วยมาทำไม
ทำไมล่ะครับ
<laughs> มันมีกล้วยมาเลี้ยงเนี่ยแขกมาทั้งทีทำไมไม่เอาแอปเปิลเชอรี่องุ่น
ก็อาจารย์เป็นคนทำผมเอากล้วยมาเอามาหวี
นะคะ
<laughs>
นะคะวันนี้เราขอแบบว่าสนุกสนุกหน่อยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะแล้ว
ครับ
เออ
ก็เมื่อกี้เราจะได้เห็นว่าอาจารย์เนี่ยได้จับผมนางเอกดังในยุคนั้นก็คือคุณนกจริยานะคะนามสกุลเก่าก็คือสารณคม
เออ เอ
ใช่ครับ
คุณ
อ
ใช่
อุทุมพรศิลาพันธ์
ถูกต้อง
เอออุทุมพร
นะคะ แล้วก็คุณกาญจนาจินดาวัฒน์นะคะสามนางเอกดังในยุคนั้นนะคะ
ถูกต้อง
เออ
ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนก็ต้องรู้จักถ้าเกิดทันในยุคเกิดทันหนู
เกิดทันตัวเองก็ทันไม่ใช่เหรอเออ
จำได้นะคะ
ทันจ๊อบแบบไม่ทันเลย
ไม่ทันครับ
นะคะสมัยก่อนทำผมยากกับสมัยนี้ไหมคะอาจารย์
เออ
สมัยก่อนยากกว่าไหมอาจารย์ว่ายากกว่านะ
ค่ะ
เพราะตัวช่วยมันน้อยนะอาจารย์เนาะ
ไม่มีคนช่วยเท่าไหร่ครับ
เนาะไม่ตัวช่วยเรื่องไอ้อุปกรณ์ทันสมัยอาจารย์
ถูกต้องจะน้อยจะน้อยจะไม่มากนะครับ
เนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยพิถีพิถันมาก เพราะมันต้องอลังการทุกอย่างต้องอลังการ
อืม ฮะ
เป็นฟาร่าใช่ไหมอาจารย์
เป็นฟาร่าซึ่งยาก
เออ
ค่ะค่ะ
มาก
เอะอาจต้องตีฟูตี
ค่ะ
ตีฟูซึ่งเห็นเราเปรียบเทียบได้เด็กยุคปัจจุบันกับสมัยก่อนฝีมือจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
นะครับไม่เหมือนกันแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ก็เก่งอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนละแบบกัน
ค่ะ นะคะ
แต่จริงๆแล้วรุ่นอาจารย์เนี่ยทำผมละเอียดกว่าคนรุ่นนี้นะ
เปลี่ยนไป
อืม
รุ่นก่อนอาจารย์ก็ถือว่าละเอียดเนาะ
ละเอียดครับครับละเอียด
ค่ะ
เนาะการทำงาน
ครับละเอียดมากครับ
นะคะเดี๋ยวต้องถามย้อนกลับไปอีกนิดนึงว่าอาจารย์เนี่ยไปร่ำเรียนมาจากประเทศไหนในเรื่องของการทำผมอาจารย์เทคนิคต่างๆ
ว่า เออ
จริงๆแล้วอาจารย์อยู่อเมริกา12 ปีนะครับ
โอ้
ครับอยู่12 ปีอยู่อังกฤษ3ปี
โอ
อืม
15 ปี้ไม่ได้กลับเมืองไทยเลย
ค่ะ
คือเรียนใช่ไหมอาจารย์เรียน
ครับอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กจบปริญญาตรีที่นั่น
อืม
ครับ
และอาจารย์ก็ไม่ชอบทำงานออฟฟิศอาจารย์จะไม่ชอบ
อ๋อ
อืม
ก็เบนเข็มมาเรียน
ค่ะ
มาเรียนทำผม
ด้าน
นะครับที่อเมริกาที่นิวยอร์กนะครับที่นิวยอร์กแล้วก็ทำงานที่นิวยอร์กที่อเมริกา
โอ้ ค่ะ
อืม
แล้วก็ข้ามมาอยู่อังกฤษก็มาเรียนที่วิทยาศาสตร์มาเรียนทั้งกลุ่ม
โอ
อ๋อ
มา
้
วิดาซาสู
อยู่ที่หมด ครับแล้วก็
โอ้
ทำงานที่มาทำงานที่ลอนดอนที่อังกฤษอยู่พักหนึ่ง
ค่ะหนูถามอาจารย์นิดนึงว่าทำไมอาจารย์ถึงเรียกทำผมเรียนที่
อาชีพ
มหาที่นิวยอร์กคะอาจารย์
เพราะว่าอาจารย์อยู่ที่นิวยอร์กมานาน
ค่ะ
เขาจะมีเป็นโรงเรียนคล้ายๆสารพัดช่างเป็นโรงเรียนของ government
ค่ะ
school นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเปิดให้เรียนให้ต่างชาติใครก็ได้ที่ชอบคือมันมีทุกอย่างหมดเลย
ที่เป็น handmade เป็นกราฟิกเอ้ย
ค่ะ
ทุกอย่างได้หมดได้หมด
เป็น
อืมอืม
ได้มี
handicraft
ทุกอย่างครับ
อืมอืม
มีอาชีพที่อาจารย์เป็นหนึ่งใน
อ๋อ
อาชีพอาจารย์คิดว่ามหาวิทยาลัยสาเหตุที่อาจารย์เป็นช่างผมเนี่ยเพราะอาจารย์มหาวิทยาลัยนิวยอร์กเนี่ยติดกับย่านวิลเลจ
อ่า
อ๋อฮะ
นะครับย่านนั้นน่ะจะเป็นย่านทำผมเยอะมาก
อ่า
อ๋อ
ย่านช้อปปิ้งฮิปปี้รุ่นอาจารย์รุ่นฮิปปี้
ใช่
รุ่นบุพา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮิปปี้
ชนรุ่นบุพา
ฮ่าฮ่า
<laughs> ท่าบุพาชนนะครับ
ชนเออ
ค่ะประมาณยุค 70 อืม
แล้ว นั่น
อืม
หกกว่าๆครับ
โอ้หกกว่าๆค่ะค่ะ
โอเคก็
อืม
อาจารย์ก็ผ่านบ่อยอาจารย์ก็ดูทุกวันเลยเอ๊ะทำไงพวกมันทำไมได้รายได้ดีนู้นนี้ดูว่าผ่านประจำ
ค่ะ อืม
ใช่เขาบอกรายได้ดีมาก
นะครับดีมากสมัยนู้นนะครับเริ่มต้นก็เลย
ค่ะค่ะ
คิดว่าเดี๋ยว จบก่อนจะต้องไปเรียนให้ได้
ค่ะ
อืม
คือทำงานเองไม่ได้ก็ต้องไปเรียนนะครับต้องไปเรียน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอช่วงซัมเมอร์เนี่ยแต่ละปีเนี่ยอาจารย์ไม่ได้กลับบ้าน
ค่ะ
นะครับอาจารย์ก็ไปเรียน
ค่ะ
นะครับไปเรียนพอหลังจากจบมาต้องไป
อืม
take course จริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆนะครับเพราะจะต้อง license ต้องได้ใบต่างๆนะครับ
ค่ะนะคะ
หน้า
อืม
อืม
ที่มา
นะคะมี SMS ส่งเข้ามาด้วยเขาบอกวันนี้อาจารย์ประเสริฐศักดิ์จะได้ทำผมผีเป็นครั้งแรก
ที่ไหนคะที่ไหนมีผีคะ
นี่ไง ก็ส่งมาไม่ใช่นะครับ
ที่ไหนมีผีคะบอกดิฉันหน่อย
อาจารย์เลือกนิวยอร์กจริงๆแล้วถ้าเกิดถามเต่านะถ้าเกิดสมมุติถามในเรื่องของเทคโนโลยีในการเรียนของการทำผมเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเต่าคิดว่าในอเมริกามีไม่กี่ที่นิวยอร์กเป็นที่ต้นๆ
<coughs> ครับ ครับ
ใช่
ครับผม
ที่คนจะต้องเรียนถูกต้องไหมคะเพราะมันดังมากในนิวยอร์กนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง ครับผมแต่ถ้าด้านการศึกษาเนี่ยควรจะเป็นชิคาโก
อืม
ค่ะ
ของ Pivot Point อันนั้นจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างจะเรียนรู้หมดทั้งหมดเลย
อื ม
ค่ะ
จะพูดว่าการศึกษานะครับตั้งแต่
ค่ะ
ฮะ
โครงสร้างกระดูกโครงสร้างต่างๆ anatomy ทุกอย่าง
anatomy เส้นผม
ครับต้องเรียน cosmetology ทั้งเซตเลย
กะโหลกกระดูก
โอ
ทุกอย่างอันนั้นถึงจะมีความรู้นะครับ
้ ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เรียนเรื่องเคมีต่างๆอันนี้คือ
โอ้
Pivot Point จะเก่งอาจารย์เคยไปเรียนที่นั่นและอาจารย์ก็เป็นครูสอนที่นั่นด้วย
ค่ะ โอ
เป็นค้รูสอนพวกฝรั่งต่าง
ค่ะ
ฮะ
ๆนะครับอันนี้
อาจารย์จะบอกว่าที่เรียน anatomy มาที่เรียนสีต่างๆอาจารย์เรียนมาหมดเลยเหรอครับ
ต้องเรียนหมดครับ
ต้องเรียนค่ะต้องเรียนค่ะ
โอ้โห
สีด้วยเหรออาจารย์
เมืองนอก
คือไม่ได้เรียน
สี
ทุกอย่างทุกอย่าง
แต่ตัดผมหรือทำผมอย่างเดียวเหรอ
อุ้ยเลิศเธอเป็น art จริงๆไงเธอ
ไม่ใช่ครับ คือต้องเรียนทุกอย่างครับอยู่อเมริกาต้องเรียนทุกอย่าง
เออเป็น art นะ
ใช่
คือถ้าเราไม่เรียนทุกอย่างเราจะต้องเก่งเพราะว่าแต่ละใบเราต้องมี certificate แต่ละจุด
ใช่
เรื่องสีผมเรื่องยืดผมเรื่องเคมีต่างๆต้องมี
อ่า
ค่ะ
แล้วต้องมีการข้อสอบ
ค่ะ
ต้องสอบนะครับ
ตาย
ถ้าไม่สอบจะไม่ได้ใบ
ค่ะ
อืม
ใบเนี้ยจะเป็นตัวเบิกทางที่ทำงานได้
ค่ะ
อืม
ไปที่ไหนเขาก็รับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราต้องมารู้ว่าเราทำร้านที่นิวยอร์กเราเป็นเริ่มต้นด้วยจะเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซอยผมหรือว่าทำสีผมทำอะไรต้องแยกส่วนประเด็น
เอาเหรอฮะ
โอ
นะครับไม่อ้ยู่จะไม่นึกฉันอยากจะทำผมทำไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราต้องมี license ตัวนี้นะครับแล้วก็จากประสบการณ์ด้วยเขาจะต้องดู taste เราต่างๆนะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
อาจารย์บ้านเรายังวางระบบแบบนี้ไม่ได้เนาะเ
นะคะ
ยากครับ
พราะถึงแม้ว่าคุณชลาชนกำลังทำระบบนี้อยู่แต่มันก็ยังไม่รู้มันไม่พุ่งเป้าอ่ะไม่พุ่ง
ต้องใช้เวลาครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจคนไทยนะครับเพราะว่าอาจารย์เดินทางมาทั่วประเทศ
เนาะ
ค่ะ
อืม
มาหลายสิบปีนะครับและ
ทั่วโลกด้วยนะ
ค่ะ
เอเชียทั้งหมดนะครับอาจารย์สอนมาทั่วฉะนั้นเราจะ
ค่ะ
research ได้ว่าเด็กคนไทยเราเนี่ยวิชาอาชีพแบบนี้มันจะอยู่ standard แบบไหน
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นแล้วสำคัญที่สุดคือ พอเรารู้เรียบร้อยแล้วเนี่ยปั๊บเราต้องมาถึงการตลาด
ค่ะ
อะไรที่แพงมากเกินไปคนไทยไม่สามารถจะจ่ายได้
ถูกต้อง
อ๋อเขาเอา
นะครับ
ใช่ใช่
หมดเลยเหรอเรียนเรื่องการตลาด
ต้องเป็นไปได้
ค่ะ
ด้วย
ไม่ใช่ว่าเราเรียนมาเรียกที80,000 100,000 เป็นไป
ค่ะ
ฮะฮะ
ไม่ได้
ค่ะ
ฮะ
นะครับเด็กต่างจังหวัดจะมีเงินมาจ่ายเงินค่าเรียนได้ไง
ใช่ค่ะ
เป็นไปไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะนะคะเห็นพี่อ้วนบอกว่าพี่อ้วนเนี่ยเคยมาเรียนกับอาจารย์ครั้งหนึ่งพี่อ้วนบอกว่า
อันนี้ ครับใช่ครับ
พี่อ้วนเล่าให้เต๋าฟังบอกว่าเต๋าเชื่อไหมว่าพี่อ้วนเรียนแค่ดัดผมอะแค่ดัดให้มันหยิกเนี่ย
ครับ
อือฮึ
ต้องดัดใช้เวลาน้ำยาดัดที่นานมากกับสำหรับคนไทยแต่พี่อ้วนมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ดัดแค่10
ใช่
นาทีสามารถที่จะทำให้ผมหยิกสวยได้
ใช่ครับ อันนั้นเขาต้องเรียนรู้ลักษณะเส้นผม
ค่ะ
อืม
เรียนเส้นผมว่าเส้นผมมีลักษณะเส้นผมแบบไหนเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นกลางผมที่ผ่านการทำสีหรือเป็นผมธรรมชาติ
ฮะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเขาต้องรู้เคมี
ค่ะ
เคมีคือน้ำยาดัด
ใช่ค่ะ
น้ำยาดัดประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ
อาจารย์จะสอนพวกนี้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วจะใช้ก่อนใช้หลังกี่นาทีต้องดูเวลา
ฮะ
อ๋อ
ฉะนั้นอ้วนเขาถึงแป๊บเดียวเขางงเซอร์ไพรส์มาก
อืม อ๋อ
ค่ะ
สมัยก่อน
ค่ะ
คนจะแปลกใจเพราะว่าเราต้องใช้น้ำยาลูบก่อน
ค่ะ
ใช้ฟองน้ำแล้วก็ใช้คือกลิ่นฟองน้ำเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมจะ
อืม ฮะ
ค่ะ
ทำให้เส้นผมมันเคลือบได้
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ม้วนไปเลยพอม้วนจะม้วนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้แ
อ๋อ
ค่ะ
ต่ผลลัพธ์ออกมามันจะเร็วมากแล้วหยอดอีกทีหนึ่งมันจะเร็ว
อ๋อ เหรอฮะ
ค่ะนะคะ
คือนี่เทคนิค
อาจารย์ฮะ หลังจากพอใช้ชีวิตเมืองนอกจนแบบว่า
เดี๋ยวสิไปอังกฤษต่อสิ
เอาไปอังกฤษอังกฤษเออ
ไปอังกฤษต่ออังกฤษนี่เขาก็ดังเรื่องของเส้นผมเนี่ยอย่าง
เออ
เก่ง
ที่อาจารย์สถาบันไปนั่นก็คือ
เออเออ
Vidal Sassoon
ครับมี
ซึ่งมันดังมาก
ครับวิ
เออ
นะคะ
ลซซูนมีโทนี่แอนกายมีหลายแห่งครับ
ใช่ ฮะ
อืม
คือที่อาจารย์เลือกเรียนวิลซซูนเนี่ยเพราะว่า คือมีบ้านอยู่ที่โน่นน้องสาวอยู่ที่โน่นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ไปเรียนก็ไปดูเรื่องงานพวกนี้ในแฟชั่นถ้าเป็นแฟชั่นต้องเป็นยุโรป
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นการศึกษาต้องเป็นอเมริกา
ค่ะ
อ่า
ไม่เหมือนกันคือแฟชั่นยุคอาจารย์ไปก็มีทอมโจนส์
อืม
อ่าอ่ารุ่นทอมโจน
รุ่นทอมโจนส์ลองคิดดูกี่ปีครับ
ค่ะ
เอลตันจอห์นยังไม่เกิดเลยตอนนั้น
เกือบ 40ปีแล้วฮะ
โอ้โห
อ๋อ
อาจารย์ทอมโจนอ่ะ
มีทอมโจนส์เองก็เบิร์ด
เอะแล้วอาจารย์ยังมีเมียอยู่เลยค่ะอาจารย์ค่ะตอนนั้น
ครับ หลังๆมาบีเทิลรุ่นอาจารย์นะครับโรลลิ่งส
ค่ะค่ะ
อ่า
โตนรุ่นโน้นนะครับ
ฮะฮะฮะ
ค่ะโอ้โหนานมาก
ตอนโน้นนานมากครับ
ค่ะค่ะ
เออ
ฉะนั้นก็จะเป็น เทรนด์ผมเนี่ยคือวิลซซูนเนี่ยจะดีในเรื่องแฟชั่น
ค่ะ
อ่า
นะครับอันนี้เป็นสถาบันที่โด่งดัง
อ่า
ค่ะ
มีหลายโรงเรียนครับมีโทนี่แอนกายมีมอริสมีอะไร
ค่ะ
อืม
ดีๆ
ค่ะ
และอาจารย์เรียนที่นั่นก็ทำงานที่ลอนดอนด้วย
โอ
ฮะ
ทำร้านที่อัง้กฤษด้วย
โอ
อ๋อ
้ อาจารย์ขาถามนิดนึงเขาบอกว่าช่างผมเนี่ยโดยเฉพาะช่างผมที่แบบมีชื่อเสียงหรือเก่งๆในระดับอาจารย์อย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าไปจับอาชีพอยู่ทำช่างผมอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกรายได้จะดีมาก
อืม จะดี
อืม
ดีครับยอมรับ
ยังดีอยู่ใช่ไหมทุกวันนี้ถ้าได้ทำ
ตอนนี้ดีกว่าเดิมครับ
อ๋อหยอ
ดีกว่าเดิม
ใช่เพราะว่าน้องน้องที่อเมริกาบอกว่าไม่กล้าตัดผมเพราะว่าแพงมาก
เหรอฮะ แพงมากเพราะบ้านเรากลายเป็น
ครับ
แล้วทำไมอาจารย์กลับมาที่ไทยล่ะครับ
ดาวอ่ะ
มีครอบครัวครับ
อ๋
อืม
ลูกโตเริ่มโตหมดแล้วครับ
อ
ค่ะ
อ๋อ
คืออยู่นานเกินไปก็อเมริกาก็อย่างนั้นน่ะจริงสู้บ้านเราไม่ได้หรอก
เหรอฮะ
ค่ะ
บ้านเราเมืองไทยดีกว่า
หมายถึงการอยู่ใช่ไหม
ไม่เราไม่เสียดายเรื่องอัตราค่าแรงนะฮะเนาะ
อ่า
ก็คงไม่
ณตอนนั้นน่ะ
อาจารย์คงเก็บโกยมาเยอะ
โกยมาเยอะแล้ว
ใช่ ครับตรงนั้นก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่หมาย
ค่ะ
เออ
ถึงว่าถ้ามองวิถีชีวิตจะท่านจะยาวๆ
ค่ะ
ฮะฮะ
นะครับยังไงก็กลับบ้านดีกว่า
ค่ะ
อ๋อเห
นะครับ
ค่ะค่ะ
รอฮะ
ครับ
ผมถามนิดนึงครับอาจารย์ไปที่อเมริกาเสร็จแล้วก็มาที่อังกฤษใช่ไหมครับ
เมืองไทยดีกว่า ครับใช่ครับ
แต่พอมากลับมาที่ไทยเนี่ยผมอยากถามว่าเออสไตล์หรือว่าสีผิววัฒนธรรมต่างประเทศกับไทยเนี่ย
มันแตกต่างกันไหมอาจารย์เพราะว่ากะโหลกฝรั่งอนาโตมีมันแตกต่างจาก
ยากง่ายเป็นยังไงเออ เออ
แตกต่างกันมากโดยเฉพาะลูกค้าคนไทย
เอเชีย ค่ะ
อืม
ลูกค้าคนไทยเป็นอะไรที่ ที่ยำลำบากแรกๆมา2-3 ปีแรกเบื่ออยากจะกลับตลอดเวลาเลย
ฮะ
ค่ะ
อยากจะ
เหรอฮะ
เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
กลับอเมริกาเพราะว่าเรื่องมากคนไทยโดยเฉพาะไฮโซทั้งหลายแหล่
อ่า เยอะเยอะ
เออแต่หนูเป็นไฮโซที่เรื่องง่ายนะ
นะครับ จะ
นี่ไฮโซเหรอคะ
เยอะมาก
ค่ะ
คือว่าคนไทยจะเอาใจยาก
ค่ะค่ะ
นะครับและเราต้องพยายามปรับตัวเราเอง
ค่ะ
ให้เข้ากับเหตุการณ์ว่าแต่ละแห่งที่เราไปอยู่
เออ อืมอืมอืม
อ่า
นะครับแรกๆมันก็จะเป็นลูกจ้างก่อน
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะครับเป็นลูกจ้างสักพักแล้วถึงจะมีร้าน
โอ
เออ
มีโรงเรีย้น
ค่ะเดี๋ยวก่อนวันนี้
ต้องใช้เวลาโรงเรียนต้องใช้เวลา
อ๋อขอโทษจ้ะ วันนี้เราจะไม่มี phone in เลยใช่ไหม
เนี่ยยัง
ไม่มีใช่ไหม
อาจารย์กำลังเล่ากำลังสนุก
ขอเท้าความก่อนกำลังสนุกเลย
เออ
สาวความสนุกมากนี่ขนาดฟังแล้วยังสนุกเลยนะฮะ
อ๋อ เออเออ ใช่ใช่ใช่
แล้วพออาจารย์มาอยู่เมืองไทยถามนิดนึงว่าสไตล์ของคนไทยเนี่ย anatomy กะโหลกของคนไทยกับฝรั่งมันแตกต่างกันเยอะไหมคะอาจารย์
แตกต่างกันเยอะเลยครับเพราะ culture จริง structure ของคนไทยเราเนี่ยเราแถบคนเอเชียเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้เลี้ยงดูแบบเมืองนอกใช่ไหมครับ
ค่ะหัวแล้วไม่ทุย
ไม่ทุยจะไม่ทุย
<laughs> ค่ะ
อืม
นะครับฉะนั้นผมศีรษะจะแบน
ค่ะ
และเส้นผมจะเหมือนกันเส้นผมเราจะใหญ่แ
ค่ะ
ค่ะ
ข็งแรง
อืม
ค่ะ
เราว่าเราแข็งแรงแล้วนะยังเทียบญี่ปุ่นไม่ได้ญี่ปุ่นแข็งกับ
เออ
โอ
เราญี่ปุ่นนี่เหมือนเกาหลีแข็งกับเรา
้ โอ
ไม่เหมือน้กัน
โอ้โห
นะครับในย่านเอเชียเนี่ยผมสวยที่สุดประเทศอะไรครับเดาถูกไหม
โอ้โห หรือว่าไทยฮะ
ไม่ใช่ครับ
เวียดนามแล้วกันครับ
อะไรฮะ
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคะ
อินเดีย
ผิดหมดครับ
อะไรฮะ
สวยสุดคืออินโดนีเซีย
จีน โอโซ
อ๋ออ๋อทำไม
เส้นผม
ผมแข็งแรงเหรอฮะ
สวยที่สุด
เพราะอะไรครับ
เส้นผมเพราะว่าเขา
โอ
คงจะเป็น้อาหารอาจารย์ว่าอาหารแล้วก็อากาศ
อุ้ยตาย
อ๋
ตรงเนี้ยนะครับอาหาร
อืม
อ
สำคัญนะ
ค่ะ
อาหารสำคัญ
เหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
แล้วการดูแลผมที่ไม่ได้ใช้สารเคมี
ถูกต้อง
ใช่ไหมเพราะประเทศเขาจะไม่ค่อยมีสารเคมีเนอะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่เขา
อืม
มันใช้วิธีธรรมชาติเยอะอ่ะ
จะเป็น ธรรมชาติมากเลยอินโด
อื
ก็
อ๋อ
ม
แล้วผมก็จะเข้มมากเลย
ค่ะ
ดำดำแบบดำ100%
อ่าฮะฮะ
คือสภาพเส้นผมใช่ไหมคะอันนี้สภาพหนังหน้าอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
เด็ด ชาดีมาก หน้า
ของเรามีหนังหน้าคล้ายอินโดนะฮะ
ไม่มีนี่ไงเธอหน้าเหมือนพวกชวา นะคะ
โอเค
เมื่อกี้
ค่ะ
คุยกับอาจารย์แล้วสนุกมากเลยคุณผู้ชมนะคะได้สาระความรู้เยอะมากเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวใครที่อยากจะรู้ว่าอาจารย์ทำตั๊กบงกชยังไงและเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยเป็นช่างทำผมที่รับเงินการทำผมครั้งหนึ่งเนี่ยตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งแต่ยังไม่พูดก่อนเขาบอกว่าเกือบครึ่งล้านจริงหรือเปล่านะคะ
เออ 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 ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีของสวยๆโชว์กันด้วยผลงานอาจารย์
แต่ว่าขอขั้นนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนะคะในปี 1992 หรือถ้าเกิดเป็นพศก็ปี
เออ เออนิดหนึ่ง
2535
ฮะฮะ
อาจารย์
35
ได้รับเกียรติใช่ไหมคะจากการประกวด
ครับ
Miss Universe ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาให้ไปทำผมผู้เข้าประกวด Miss Universe และก็นางงามจักรวาลด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เออ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เพราะที่บริษัทที่ Miss Universe เนี่ยเขาแนะนำมาเลย
ค่ะ
ฮะ
เขาเป็นคนที่ติดต่อทางรีเวอร์มาเดิน
ฮะ
ค่ะ
ทันทีเลยว่าจะเอาคนนี้คนนี้นะ
เขาสเปคมาเลย
ค่ะ
เขาสเปคมาเลยจากเมืองนอกครับ
อืม
ค่ะนะคะอันนี้ก็จะ
ครับ
อ๋อ
เห็นตอนอาจารย์ตอนนั้นทำผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะอาจารย์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าต่อในเบรกหน้านะคะว่าสนุกมากน้อยขนาดไหนใครเรื่องมากเรื่องเยอะนะคะแล้วนางงามชาติไหนทำผมยากที่สุดนะคะ
เออ เออ ใช่
เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะ